นี่ก็เป็นตัวเดินสิบสองนะรุ่นเล็ก รุ่นเล็กแกก็ให้ตัวเดินสิบสองมาเลยนะครับ เรามาดู ข้างบนนะ ดู มุมมองข้างบนนะ ปานเจริญ การช่าง สองพันยี่สิบสี่ เรามาดู ตำแหน่งข้างครับ